กราบท่านอาจารย์แม่ คือผมปฏิบัติแล้วก็พยายามที่จะรักษาศีลข้อกาเม
ตั้งใจ
แต่ว่าเหมือนเวลาเราไปนั่งทานข้าวกับโต๊ะที่มีผู้หญิงอยู่ด้วย แล้วยังมีความรู้สึกว่าเราไปชอบเขาอย่างเงี้ยครับ อาจารย์แม่พอจะมีวิธี แก้ปัญหาตรงนี้ได้อย่างไรบ้างครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเพราะว่าเดี๋ยวนี้ศีลข้อนี้ก็จะปกพร่องกันมาก ให้ลูกจักสะพานเสีย คือการจักสะพานนี้ก็คือว่าเรามาดูจิตของเราได้เห็นจิตของตนว่าความชอบ ผู้หญิงคนนั้น แต่ว่าพอเลิกจากการทานข้าวแล้ว เราก็จะจากกันไป แต่จิตยังชอบอยู่นี่มันเป็นการเสียเวลาที่ว่าส่งจิตไปมีความ ชอบกับเขาเป็นการเสียเวลาเปล่าๆอะไรอะไรเราก็ไม่ใช่ได้ ไม่ใช่เราจะคิดจะไป เป็นอย่างนั้นแต่ว่าเรามารู้ทันจิตของเราแล้ว ความชอบเหล่านั้น เราก็ คิดว่าภรรยาของเราดีที่สุดแล้วเพราะว่าเขาทั้งสวยทั้งดีทั้งคู่ครองกันมา ยาวนานอันนี้แค่ชั่วประเดี๋ยวประดาวไม่ใช่เที่ยงเตแน่นอนอะไรเสียเวลาเปล่าๆที่เราจะไป รักคนอื่นที่ดีกว่าภรรยาของเรานั่นก็คือวิธีการที่ว่าเรา ชักสะพานเสีย พระโสดาบันถ้าใครเรียนไกลปฏิบัติไปถึงพระโสดาบันว่า ก็ไม่ผิดลูกผิดเมียผิดผัวของผู้อื่นสันโดษอยู่ในภรรยาสามีของตนนั้น ก็คือว่า เขาก็ชักสะพานเสีย